สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกหนึ่งรายการกับ1 EP นะคะพี่ขากับช่องการะเกดพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจากพี่จ๋ารายการแรกนะรายการแรกหนูจะประเดิมได้เป็นช่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ เป็นช่อหลวงพ่อเงินนะพี่ขาช่อนี้มีทั้งหมดมีพระทั้งหมด9องค์นะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทพี่ขานะคะพี่ดูความเก่าขององค์พระแต่ละองค์พี่นะคะ ถ้าเกิดสนใจแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์โทรหาหนูได้นะพี่นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นตรงช่อตรงตาตรงฐานนะพี่นะนะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะพี่นะเป็นช่อหลวงพ่อเงินพี่จ๋าช่อนี้มีทั้งหมด9องค์นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะจ๊ะ รายการนี้ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ หายากนะพี่นะชอบแบบนี้พี่นานๆจะมีมาทีนะสนใจยังไงโทรหาหนูเลยพี่ขา 0840659180 นะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อรายชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะรบกวนเจอแม่ค้าและช่วยส่งสติกเกอร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทักทายสำหรับแม่ค้านะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะที่พรมน้ำมนต์เนาะที่พรมน้ำมนต์พี่นะคะเป็นของหลวงพ่อแดงวัดขอบบันไดอิฐพี่รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ ได้มาสภาพนี้พี่นะคะตรงแท่นจับตรงด้ามจับจะมีลงรักนะพี่นะจะมีลงรักจะเขียนว่าหลวงพ่อเงินขอโทษจ้ะพี่หลวงพ่อแดงนะหลวงพ่อแดงวัดขอบบันไดอิฐพี่นะคะจังหวัดเพชรบุรีนะอำเภอเมืองพี่นะคะ ตำบลไร่ส้มพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทพี่นะคะ เป็นที่พรมน้ำมนต์หลวงพ่อแดงนะพี่นะ700 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่นะคะความยาวของตะกรุดนะพี่นะความยาวของตะกรุดนะพี่จะอยู่ที่ประมาณ9นิ้วพี่รายการนี้ 1,000 บาทจ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่นะคะพี่จ๋าสวยงามมากนะสวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋าเป็นทรงเหมือนตะกรุดเชือกถักนะพี่นะนะคะเป็นของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่นะคะ สวยงามเก่ามากพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพญาครุฑนะพี่ไม่ใช่หนุมานหรือเปล่า หนุมานหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะสภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะ700 บาทนะพี่นะเป็นหนุมานพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนพี่จ๋ารายการนี้มาเป็นพร้อมกล่องนั้นหลวงปู่หมุนพี่รายการนี้ขอไว้ที่900 บาทพอจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่900 บาทนะพี่นะนะคะทั้งหมดมีอยู่3เหรียญนะอันนี้คือเดี๋ยว ซูมแป๊บนึงพี่ ทั้งหมดมี3เหรียญนี่คือเหรียญที่1พี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะเหรียญที่1นะภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไว้พี่ add ไลน์โทรหาหนูเลย 084-065-9180 จ้ะเหรียญที่2พี่นะคะ อันรายการนี้จะเป็นเหรียญที่3พี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะพี่จ๋าพร้อมกล่อง900 บาทได้3เหรียญอันนี้พูดตรงๆนะพี่คุ้มมากคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะพี่นะคะ พี่รายการนี้900 บาทนะพี่นะพร้อมกล่องนะนะคะพี่ลูกค้าปิดไปลูกค้าจะได้3เหรียญเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ900 บาทจ้าโอเคไหมจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพร้อมถุงซิปเก่าๆอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้ออันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่รู้แต่ว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนจ้ะพี่นะคะ จังหวัดระยองนะพี่นะจังหวัดระยองพี่นะคะรายการนี้พี่จ๋ารายการนี้นะรายการนี้พี่600 บาทจ้ะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นหนังเสือเป็นหนังเสือเขาเรียกว่าเป็นหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรด หนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะฝั่งนี้จะเป็นขนฝั่งนี้จะเป็นขนนะพี่นะฝั่งนี้จะเป็นหนังเสือเขาจะมีรอยจานพี่นะคะรอยจานของท่านพี่นะนะคะหนังเสือหลวงพ่อคงวังสับปะรดรายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋ารายการนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลูกช้างพี่ลูกช้างนี่นานๆจะมีมานะพี่นะแล้วก็นับวันยิ่งหายากนับวันยิ่งหายากยิ่งสูญหายพี่นะคะ ลูกช้างนี้700 บาทพี่ลูกช้างมาเลือกมาพร้อมเริ่มกรอบพลาสติกนะจะมีลงรักหน่อยๆพี่ด้านในนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่สำหรับลูกช้างรายการนี้นะคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าโอเคไหมถ้าท่านใดสนใจยังไงก็ add ไลน์มานะพี่นะ ตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขพี่600 บาทจ้ะตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขพี่จ๋ารายการนี้600 บาทพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะคะ ตะกรุดคุ้มข้างจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นปิดตา ปิดตาไม่รู้พี่ลงรักนะสวยงามมากรายการนี้หลังยันพี่มียันอยู่นะจากอยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่พี่จ๋ารายการนี้500 บาทพอจ้ะรายการนี้เปิดไว้ที่500 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่สิงจ้ะสิงไม่ทราบว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่ให้ราคา500 บาทจ้ะสิงตัวนี้หนูให้ในราคา500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีพี่สิ่งตัวนี้500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะอุ้ยตายเลย ส่วนตัวอันนี้ค่ะพี่อันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลูกสะกดหลวงปู่สุขพี่มีรอยจาน หุ้มกับเนี่ยแล้วจะมีห่วงมีที่หุ้มด้วยนะเนี่ยค่ะมีรอยจานพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขพี่รายการนี้700 บาทจ้ะรายการนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นมีดนะความยาวของมีดรวมปลอกรวมด้ามนะแป๊บหนึ่งความยาวของมีดรวมปลอกรวมด้ามจะอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วแต่เล่มนี้ไม่ใช่งานะเล่มนี้ไม่ใช่งาพี่จ๋านะคะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะพี่ความยาวประมาณ6 นิ้วเล่มนี้แม่ค้าขอในราคา800 บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอในราคา800 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะรายการนี้800 บาทจ้ะไม่ใช่งานนะพี่นะรายการนี้ไม่ใช่งานจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากแต่แม่ค้าก็ไม่รู้ว่าทำมาจากอะไรนะพี่นะแม่ค้าก็ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้มีจะเป็นทรงปลายแหลมพี่อันนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทา700 บาทพี่มีลงรักนิดนึงตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรพี่600 บาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ600 บาทจ้ะเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่เริ่มกรอบนะพี่ขานะคะอันนี้ก็600 บาทเช่นกันนะสวยงามมากพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมเป็นลายธงชาตินะพี่นะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่รายการนี้600 บาทเช่นกันจ้ะ นะคะ600 บาทนะพี่นะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นเหรียญอะไรก็ไม่ทราบพี่นะเป็นทรงเหมือนพระพุทธนะพี่นะเป็นทรงเหมือนพระพุทธด้วยความที่เก่าน่าจะชินราชเพราะเขียนนะพิษโลกนะพี่นะนะคะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะ รายการนี้สวยงามมากพี่เก่ามากนะพี่นะเป็นพระพุทธชินราชนะพี่จังหวัดพิษโลกนะรายการนี้600 บาทจ้ะปิดตาค่ะพี่องค์นี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะเริ่มกรอบพลาสติกนะพี่เป็นหลังแบบนะเป็นหลังแบบเริ่มกรอบพลาสติกพี่นะคะรายการนี้500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณจีนเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะใต้ฐานต่อโค้ดเลขจีนนะใต้ฐานต่อโค้ดเลขจีนแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นรูปหล่อโบราณแต่หนูขอเรียกว่ารูปหล่อโบราณจีนนะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรหลวงปู่ทิมพี่ฝั่งตะกรุดหน้าหลังนะ ด้านหน้าจะเป็นจุดๆอย่างนี้พี่ด้านหลังจะเป็นดอกยาวๆพี่ก็ไม่ได้ยาวมากนะรายการนี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญโบราณไม่ทราบที่พี่เป็นทรงคล้ายๆปิดตานะพี่นะนะคะเขียนว่าอะไรปู่ทองนะเป็นหลังยันพี่นะคะสภาพพี่สวยงามมากไม่ต้องพูดถึงพี่500 บาทจ้ะเป็นเหรียญพระพรหมพี่ ไม่รู้ว่าเป็นปูดูหรือเปล่าไม่มั่นใจเช่นกันพี่รายการนี้500 บาทจ้ะ เหรียญพระพรหมนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันพี่หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนี้500 บาทนะพี่นะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะ500 บาทจ้าปูไข่วัดเชียงเลนพี่ห่วงเชื่อมนะ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ หลังยันพี่นะคะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดเนื้อไม่กับสิทธิ์จ้ะพี่ ไอ้ไม่กระพัดไม่กระพัดเนาะไม่กระพัดดำๆออกม่วงๆอย่างเงี้ยพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้ะ อุปคุปก้นหอยพี่ถือบัวนะ500 บาทจ้ะ ก้นหอยถือบัวนะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาหลังแบบพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะ500 บาทจ้ะเต่าพี่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ500 บาทจ้ะเต่าองค์นี้สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะพระหน้าปกพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ รูปหล่อโบราณเก่านี้ขอไว้ที่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อคล้ายพี่นะคะ หลวงพ่อคล้ายนะเนี่ยค่ะ500 บาทพี่จ๋าส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ องค์นี้500 บาทเช่นกันพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะเป็นพระรอดจ้ะพี่พระรอดนี้ขอไว้500 บาทนะมีลงรักหน่อยๆพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ ตามสภาพไปนะคะคุณลูกค้าจ๋าส่วนรายการจะเป็นพระสังฆจายพี่หลังยันนะ เป็นรูปหล่อสังฆจายหลังยันพี่นะคะ เนื้อก็สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่พี่ เป็นพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการที่เป็นทรงพระพุทธแต่เนื้อเบามาก เนื้อเบามากเขาอะไรเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นอะไรเนื้อบุเงินบุเงินสักอย่างพี่นะคะถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะพี่นะรายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่เป็นทรงเหมือนพระพุทธนะพี่คะสัมผัสคือเนื้อคือเบามากเบามากจริงๆพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทนะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนนะแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ 0840659180 จ้ะรบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกดพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ